ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนนะครับย้ำ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod GTA นะครับ GTA ลง mod มาสไรเดอร์นะครับ อันดับแรกครับ เข้าไปในนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ใช่กลับไปหมดเลยนะครับ นี่ผมแชร์มานะครับเนี่ยมันจะได้ไฟ แบบนี้มา ก็ลงไป เอา นี่สมมติมันเป็น mod มาไรเดอร์ จริงๆแล้วมันเป็น GTA ที่ยังไม่ได้ลง mod นะครับ ไฟของ GTA นะครับ แซนเดสนะครับ นี่ครับ mod มาไรเดอร์ครับนี่ ให้คุณ แตกไฟล์แล้วให้คุณมาวางไว้ตรงนี้ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับด้านใต้ครับผมจะลบไฟล์นี้ออก แต่ เข้าไปดูในตัวเกมนะครับ นะครับ นี่ครับจะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ด้านในมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเสียงดังก็ขออนุญาตด้วยนะครับ ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าคุณได้แบบนี้แสดงว่าคุณลงมอดได้นะครับ และมันจะมีเซฟของคนที่เล่นไปก่อนแล้ว ลองเข้าไปเล่นในนั้นนะครับ และเสียงเพลงมันจะเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนในตอนเข้าก็จะเปลี่ยน สำหรับ ที่หาตัวไม่เจอเพราะมันหายากนะครับ เนื่องจากมันหายากผมจะบอกว่ามันอยู่หน้าไหนบ้าง ครับมันแจกภาพสวยด้วยนะครับภาพสวย อันดับแรกครับ ถ้าคุณมาอันที่สองมันจะลง V3 ให้เลยนะครับ V3 นะครับให้คุณกดไปหน้าที่ศูนย์ก็มีครับ นี่ครับมันอยู่แถวนี้นะครับ นี่ครับ บวกไปอีกครับ ท่านี้มันไม่มีหรอกครับ มีแต่หน้า8ครับ8จะเยอะกับ9ครับ8จะมีเยอะครับนี่ครับมันจะเริ่มตั้งแต่ตัวนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่ตัวนี้เป็นต้นนะครับนี่ครับ จะมีครับ มันมีตัวละครไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าผมลงลิงก์ใต้คลิปไม่ได้ขออภัยนะ นี่ครับมันจะมีเลยนะครับเนี่ย มันจะมีลงไปดราก้อนไนท์ก็มีไฟก็มี โอเคครับ ถ้าเกิดว่าผมลงลิงก์ไม่ได้ผมก็จะไม่ลงนะ โอเคนะครับ คุณไปหาโหลดไฟมาเลยก็ได้ครับ นี่ครับ และ mod ตัวนี้มันให้ นี่ครับ การแต่งตัวใหม่ ล็อกประตูรถนะครับ แล้วก็ ทำให้ตายอย่างนี้ครับ นะครับเห็นไหม นี่ครับ มันก็จะได้เท่านี้นะครับ และ อันต่อไปเลย เราก็จะ ตรงนี้นะครับ นี่เป็นเลือกอาวุธนะครับ เลือกอาวุธ ที่เราจะเอาไปใช้ นะครับ อาวุธของคุกะ หน้าสุดท้ายก็มีหน้า23ก็มีนะครับ เปิด ค้นไปบวกไปถึงนี่ครับปืนดีเอ็นครับเนี่ยอะไรครับ นี่ครับนี่ครับดีเอ็น มันจะเป็น นี่อภินี่นะครับ sniper ตัวนี้มันไม่ดีครับ มันมองไม่เห็นครับ ในนี้มันจะเป็นคูกะไรเดอร์คิไปนะครับ นี่ปืนไฟธรรมดานะครับไม่มีอะไรนะครับ แต่ นี่ก็มันจะเป็นปืนของดีเคทนะครับ นี่ครับ นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอาต่อไปเรานี่ไงเมนู นี่ติดดาวนะครับติดดาว อันนี้ท่าครับท่ามันกระบวนท่า นะมันก็จะชูมือขึ้นมานะครับ เราก็จะแค่นี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะออกมาแล้ว และเรามาดูในทางด้านรถกันบ้างนะอ๋อนี่ warp นะครับ warp นะครับ ถ้าเราตั้งเป้าไปจุดไหนมันก็จะ warp ไปที่นั่นแหละครับ teleport นะครับ นี่เป็นส่วนของเลือกรถนะครับ นี่รถอะไรไม่รู้ ในเรื่องของเนี่ยมันจะเพิ่มปุ่ม power ไว้ด้วยนะครับ ลงปุ๊บ มีปุ่ม power มาเลยนะ นี่รถ double ครับ ไอ้มดแดง ไอ้มดดอง นี่ครับ นี่โอ้ยรถกูกะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ โดดก่อนแล้วกันนะครับ โดดลงได้ไหมเนี่ย กลัวตาย ขอโดดลงหน่อยแล้วกันนะ แม่งยาบังด้วย โอ้ยยาบังด้วย โอ้เอาเหี้ยเฮ้ย มองไม่เห็นเอาใหม่ ยังอีก จะไปโดดด้านใน นะครับเราในเมื่อเรามัน ไปไม่ได้เราก็จะมารีวิวสักนิดนึง ได้แล้วครับ ได้แล้วนะครับเราก็ เข้าขึ้นไปในรถ นี่ครับน้ำมันมันจะเพิ่มของน้ำมันมาด้วยนะครับ ถ้านี้หมดคือขับรถไปไม่ได้นะครับ บางทีมันอาจจะบั๊กขับไปต่อได้ แล้วมันจะมีพวกเสียงนะครับ เสียงที่ไม่เปลี่ยนไปนะครับ เอาครับ นี่นะครับถึงที่โดดร่องแล้วครับ เราก็จะโดดลงไป ครับ นี่ครับทางร่มมันก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ให้กลายเป็น ตาย นี่ครับตายมันก็จะเหมือน ตายจริงๆเลยนะครับ วันนี้ก็คง จบกันเพียงเท่านี้นะครับ